ปลาหมึกไข่ย่างทำไมต้องทำไข่ข้างในให้มันสุกก่อนนะครับทุกคนนะ ถ้าเราไม่ทำไข่ข้างในสุกก่อนเนี่ยเราจะใช้เวลาย่างนานนะครับแล้วไข่มันจะคาวครับไข่มันจะไม่สุกนะครับ ที่ผมสอนลงใน YouTube คือต้องเอาไข่ออกมานึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยเอายัดในตัวปลาหมึกอาเจนนะทุกคนจะสังเกตว่าเราจะย่างแป๊บเดียวนะครับเพราะไข่มันสุกอยู่แล้วทุกคนนะเราย่างแต่ข้างนอกมันพอนะครับเราย่างแต่ข้างนอกมันก็สุกมันก็จะขายได้ให้ลูกค้าเราได้นะเพราะไข่ข้างในเราทำมาสุก นะครับเราทำมาสุกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองเอาปลาหมึกอาเจนที่ไม่ได้เอาไข่ไปนึ่งแล้วมาย่างดูนะครับมันกินเวลานานมากนะครับสำหรับถ้าเราจะขายเราจำเป็นต้องทำไข่ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอามายัดใส่ในตัวนะครับทุกคนฮะแบบตามคลิปวิดีโอที่ผมสอนในช่อง YouTube นะครับนะครับช่อง YouTube ชื่อช่องอาชีพแก้จนนะครับของทุกอย่างปลาหมึกวิธีการทำให้เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube นะครับเพราะผมสอนไว้ทุกอย่างฟรีๆนะครับเสียเสียเวลาหน่อยนะครับสละเวลาหน่อยนะครับลองเข้าไปศึกษาดูครับเนี่ยฮะ ถ้าเราไม่ทำการนึ่งไข่แล้วยัดไปในตัวไข่ปลาหมึกเนี่ยถ้าเราขายของเนี่ยเราทำเป็นอาชีพอะ ลูกค้ามายืนรอเราไม่ไหวฮะทุกคนฮะจะย่างตัวหนึ่งนะสิบนาทีนะเป็นเราเป็นลูกค้าเราก็ไม่รอนะครับ นี่ครับผมเลยแก้เกมออกมาเลยคือเอาไปนึ่งนะครับแล้วเอามายัดใส่ในตัวปลาหมึกนะครับง่ายๆฮะทุกคนฮะ เนี่ยครับ ส่วนผสมก็จะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนผสมไข่ขาวชมพูนะครับครึ่งๆนะครับแล้วเอาไปนึ่งนะครับ แล้วเอามายัดใส่ในตัวไข่ปลาหมึกอีกทีนะครับเอยเอามายัดในตัวปลาหมึกอีกทีนะครับ ปลาหมึกชุดนี้ผมใช้ขายตัวละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับยัดไข่นะชุดนี้ออกไปนะครับสี่ตัวเนาะทุกคนเนาะ แปด สี่ สามสิบสองนะสามร้อยยี่สิบถ้าขายตัวหนึ่งร้อยบาทก็ชุดนี้ก็สี่ร้อยแล้วนะครับ นี่ หลายๆท่านงงนะครับเฮ้ยทำไม จะใช้ไข่ปลาหมึกที่มันอยู่มาในตัวมันเลยเนี่ยไม่ต้องเอาออกมานึ่งได้ไหม นะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับว่ามันใช้เวลานานไหมนะครับ นี่เนี่ยครับง่ายๆฮะทุกคนฮะเนี่ยเพราะไข่มันสุกแล้วฮะข้างในฮะ ปลาหมึกอาเจนยัดไข่แท้นะครับขายนะทุกคนนะเนี่ยครับลูกค้าติดใจนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพหลักนะครับ สำหรับผมปลาหมึกย่างมันเป็นอาชีพหลักของผมนะครับใช้ขายมานานมากกว่าเก้าปีแล้วเนาะสร้างยอดขายเดือนละแสนกว่าบาทได้ทุกเดือนนะครับสำหรับอาชีพนี้ทุกคนเนาะ ช่วงนี้เมษาพฤษภามันก็จะเข้าหน้าฝนหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ก็ขายได้มากได้น้อยมันก็คือกำไรเนาะทุกคนเนาะขายได้มากก็ได้กำไรมากขายได้น้อยก็ได้กำไรน้อยนะครับวันไหนฝนตกเราขายไม่ได้เราก็เก็บไว้ฟิตน้ำแข็งขายวันพรุ่งนี้ได้นะครับมันเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของอาชีพการขายปลาหมึกย่างนะครับทุกท่านนะเนาะเพราะปลาหมึกย่างมันเก็บได้สูงสุดผมให้สูงสุดเลยประมาณสี่วันนะครับโดยการฟิตน้ำแข็งนะครับฟิตน้ำแข็งนะครับวิธีการทำมันเหลือทำยังไงผมได้สอนไว้ในช่อง YouTube หมดทุกคนดูครับมาอีกสิบไม้นะครับทุกคนนะเนี่ยครับผมถึงบอกว่าเขาหยิบทีเขาไม่ได้หยิบทีละไม้สองไม้นะครับ ลูกค้าหยิบทีหยิบเยอะนะครับ เราต้องมีลูกค้าประจำนะครับเราเขาถึงเขาเห็นหน้าเราเขาเห็นร้านเขาซื้อเลยนะครับ ทุกคนฮะ เนี่ยครับ หน้าฝน นะครับ อาจจะยอดตกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะเราไม่ใช่เจ้าดังเจ้าอะไรนะครับ ที่มาขายต้องขายวันเป็นหมื่นสองสามหมื่นทุกวันเนาะทุกคนเนาะมันอยู่ที่ทำเลตลาดด้วยนะครับกำลังซื้อด้วยเนาะทุกคนเนาะกำลังซื้อเราอยู่บ้านนอกขายได้วันสองสามพันสามสี่พันแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ได้อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับเนาะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันจริงๆจังๆนะครับ ไม่แน่ท่านอาจจะสามารถสร้างรายได้เป็นเดือนหลักหมื่นหลักแสนนะได้สบายๆจากอาชีพนี้นะครับ ทุกคนนะอย่าประมาทนะครับ พลังของไม้สิบบาทนะครับ ในการขายปลาหมึกย่างนะครับ อาชีพแก้จนนะครับ ผมสอนฟรีนะครับในช่อง YouTube นะครับ เข้าไปศึกษากันดูนะครับ